วันนี้เรามาให้รางวัลเด็กน้อย3ขวบในตัวเรากันนะคะ พี่ฝนก็มาพักที่โรงแรมนะคะ เพื่อให้รางวัลกับตัวเองที่ได้ทำความดีในทุกวันพี่ฝนอ่านคลิปให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนพี่น้องของพี่ฝนได้ประโยชน์ ได้คุณค่า โดยที่พี่ฝนใช้ร่างกายเนื้อนี้ทำประโยชน์ออกไปนะคะ และคุณค่าของเราอยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ นึกถึงเด็กน้อยของเราแล้วก็ให้รางวัลเขาเท่าที่จะทำได้บางคนอาจจะซื้อลูกอมให้ตัวเอง1เม็ดก็ได้ ไม่ต้องคิดไปถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ แค่เรา ไปกินขนมเค้ก หรือเครื่องดื่มบางคนชอบดื่มกาแฟก็กาแฟ1แก้ว อะไรก็ได้ค่ะเล็กๆน้อยๆเอ่ยคำชมให้เขาชมวันละ1ครั้ง1ประโยค อะไรก็ได้ค่ะ พูดบ่อยๆซ้ำๆให้เขารู้สึกว่าเรารักเขามากที่สุดเลย เรานึกถึงเขาตลอดเวลา พูดให้ย้ำๆซ้ำๆถี่ๆตอนพี่ฝนพูดอยู่นี่ก็ขนลุกนะคะ ขอบคุณเด็กน้อยในตัวของฉัน ฉันรักเธอมากเลย เธอรักฉันละสิ ขอบคุณนะ ขอบคุณ เรามาเที่ยวกัน ขอบคุณนะ